รีวิวลำโพงบลูทูธ SKG AV 811 ที่มาพร้อมกับดอกลำโพงใหญ่ถึง 8 นิ้ว มีฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครับทุกคน แล้วก็เสียงเนี่ยกระหึ่มใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ครับรีวิวเสร็จเราแจกให้ทันทีเลยครับ เพราะว่าพี่หนนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับผมว่าคลิปนี้นะฮะรีวิวลำโพงตัวนี้เสร็จเราแจกให้กับ FC นะครับผมแฟนคลับช่อง J9 Channel ของเราทุกคนเลยครับเนาะแต่ว่ากติกาเป็นยังไงนะครับผมเรามีลำโพงอยู่อันเดียวกติกาเป็นยังไง ทุกคนติดตามให้ถึงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมีกติกาบอกนะครับช่วงไหนอันนี้ผมยังไม่บอกนะโอเคนะโอเคสำหรับรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับการดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยครับทุกคนแต่ก่อนจะไปเจาะลึกกันที่ตัวลำโพงครับมาดูว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรไหมกับเราบ้างครับที่ผมเห็นอย่างแรกเลยครับทุกคนนั่นก็คือนี่เลยฮะจะเป็นในส่วนของไมโครโฟนนั่นเองครับแล้วก็มาพร้อมกับสายนะครับทุกคนเป็นสาย mix มาให้เนาะแล้วก็จะให้มาเป็นนี่เลยครับ รีโมทมาให้ด้วยนะเวลาเราอยู่ไกลๆก็สามารถจะกดเลื่อนอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะให้มาเป็นสายชาร์จครับทุกคนนี่ สำหรับตัวเครื่องครับทุกคนมาดูกันในส่วนของการดีไซน์กันก่อนครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ครับดีไซน์ตัวเครื่องออกมาล้ำๆเลยนะฮะแล้วก็มีความสวยนะฮะสำหรับทุกคนสังเกตดูด้านหน้าตรงนี้ครับจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด2สีก็จะมีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองซึ่งสีที่เรามีนะครับก็สวยพรีเมียมเลยทีเดียวครับเพราะมันตัดกับสีดำได้ค่อนข้างดีครับเมื่อเป็นสีน้ำเงินเนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับทุกคนสังเกตฮะตรงนี้เนี่ยจะมีลูกล้อนะครับผมเป็นล้อให้กับเรานะครับเผื่อไว้เราลากนะครับผมเคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยค่อนข้างสะดวกครับแล้วก็ตรงนี้นะใครที่มีเป็นขาไม้นะครับผมหรือว่าขาของลำโพงนะครับเราก็สามารถเสียบแล้วก็วางได้เลยนะทุกคนก็คือพูดง่ายๆออกแบบตัว ลำโพงเนี่ยมาพร้อมกับการใช้งานได้หลากหลายนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับทุกคนก็จะให้มาเป็นที่จับนะครับในการยกหรือว่าการเคลื่อนย้ายนั่นเองนะฮะนี่เนาะแล้วก็ตรงนี้ครับใครที่แบบอยากจะมีกระเป๋าล้อลากนะครับสามารถลากลำโพงนี้ได้ด้วยนี่นะฮะก็จะสามารถจะยืดได้ถึง2ระดับนะครับผมสำหรับ ขามือที่จับในการลากนั่นเองนะทุกคนนะพรึบ เรามาดูกันในส่วนของตัวเครื่องกันต่อด้านหน้านะครับทุกคนสำหรับตัวเครื่องนะครับผมรุ่นลำโพงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับดอกที่มีขนาดใหญ่ถึง8นิ้วเลยทีเดียวครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบนะครับผมยังไงบ้างนะเรามาดูกันทีละจุดเลยดีกว่าครับตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยที่เป็นตัวแสดงผลตรงนี้นะครับผมจะเป็นไฟ LED นั่นเองนะครับทุกคนนี่เนาะก็จะบอกว่ามีโหมดอะไรบ้างปรับเปลี่ยนโหมดอะไรยังไงนะฮะแล้วก็มาดูช่องแรกครับตรงนี้เนาะจะเป็นช่องสำหรับเสียบUSB นั่นเองนะครับเราสามารถจะเสียบเป็น USB เปิดเพลงผ่าน anti drive ของเราได้นะครับทุกคนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเป็นช่องไว้สำหรับเสียบ Memory Card นะครับผมใครที่มีเพลงอยู่บันทึกไว้ในโทรศัพท์มาเสียบตรงนี้ก็สามารถเปิดได้อีกด้วยนะฮะฝั่งนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตแจ็ค 3.5 มิลนั่นเองนะฮะใครที่มีสายแจ็ค 3.5 มิล to 3.5 มิลนะครับก็สามารถเนี่ยเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นอื่นๆนะครับเพื่อมาเปิดกับลำโพงเครื่องนี้ได้อีกด้วยครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของช่องชาร์จนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็พอรูนี้นะครับจะเป็นรู mic หรือว่าช่องเสียบนะครับไมโครโฟนอันนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาดูด้านล่างกันต่อนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับกดเลื่อนนะครับผมถัดไปนะครับผมไปด้านหน้านะครับผมที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะแล้วถ้าสมมติว่าเรากดค้างครับก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนั่นเองครับทุกคนส่วนปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มไว้ย้อนกลับนะครับทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าเรากดค้างเนี่ยจะเป็นการกดลดเสียงนั่นเองครับและปุ่ม power อยู่ตรงไหนใช่ไหมครับปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้ครับทุกคน อยู่ตรงนี้เป็นปุ่ม power ด้วยแล้วก็เป็นปุ่ม volume ด้วยนะฮะทุกคนเวลาเรากดอย่างนี้ครับเปิดปุ๊บอย่างนี้ครับปุ๊บก็จะเป็นการเปิดการใช้งานของลำโพงบลูทูธเครื่องนี้แล้วครับแต่ถ้าสมมุติเรากดหมุนไปอีกครับก็จะกลายเป็นการเพิ่มเสียงนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม play หรือว่าปุ่ม stop นั่นเองนะครับเป็นปุ่มหยุดหรือว่าปุ่มในการเล่นนะฮะ ด้านล่างครับจะเป็นปุ่มโหมดนะครับในการเปลี่ยนโหมดต่างๆครับซึ่งถ้าเรากดไปครับปุ๊บเขาจะขึ้นเลยครับว่าเป็นโหมดอะไรบอกเราตรงนี้เลยครับณตรงนี้นะครับเขาจะขึ้นเลยครับว่าเป็นปุ่มไลน์นั่นเองสำหรับปุ่มไลน์คือปุ่มอะไรครับคือปุ่มในการใช้ ช่องฝั่งนี้ครับผมในการใช้พอร์ตต่างๆไม่เป็นพอร์ต 3.5 มิลการใช้ anti drive เสียบเข้าไปการใช้ SD card เสียบเข้าไปนั่นเองนะครับผมเราก็กดมาที่ไลน์ก่อนนะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าเรากดไปอีกโหมดหนึ่งครับปุ๊บ ก็จะกลายเป็นโหมด FM นั่นเองครับทุกคนในการเปิดฟังวิทยุอะไรต่างๆหาคลื่นต่างๆนะฮะแล้วก็เราสามารถจะเปลี่ยนมาเป็นโหมดที่เราใช้สะดวกสุดๆนั่นก็คือโหมดบลูทูธนั่นเองครับซึ่งการเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับเหมือนเราเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธทั่วไปแล้วก็สามารถจะเปิดเพลงจากมือถือแล้วก็สามารถที่จะ พูดคุยนะครับผมร้องคาราโอเกะผ่านตัวนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบไมโครโฟนให้กับทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับเสียบเข้าไปเลยครับเปิดเลยครับทุกคน test อ๋อยังไม่เปิดไมค์ตรงนี้ โลโลโล test test โอ้โหเสียงใสเหมือนเวลาเราร้องเพลงคาราโอเกะอยู่ในแบบเฮ้ยใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนี่ถ้าสมมติว่าใครมีเพื่อนนะครับผมมีปาร์ตี้นะฮะเปิดเพลงผ่านบลูทูธแล้วก็ร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆเนี่ยก็สังสรรค์ได้เลยนะทุกคนนะ เอ้ยใช้ได้เลยครับทุกคนแล้วก็จะมีไฟด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็นไฟวิบวับวิบวับวิบวับเวลาเราเปิดเพลงอยู่ในห้องหรือว่าจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ยก็เพิ่มสีสันได้อีกไม่น้อยเลยนะสำหรับใครได้เป็นสายปาร์ตี้นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับผมตัวเสียงของลำโพงให้กับทุกคนได้ฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมบลูทูธครับทุกคนเมื่อเราเชื่อมบลูทูธนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดบลูทูธก่อนนะ พรึบตรงนี้ก็อยู่โหมดบลูทูธแล้วนะทุกคนผมก็นิ้วลั่นไปหน่อยฮะ ปึ๊บเมื่อเราเปิดเป็นโหมดบลูทูธครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธครับทุกคน เขาก็จะบอกนะครับว่า Bluetooth Connected นะครับคือการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากนั้นครับเราก็จะเปิดเพลงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดู เพลงไหนบ้างมีในเครื่องมีเพลงนี้ด้วยนะ
J9
ลดเสียงนิดนึงทุกคน
รับประกัน รับประกัน 5 ปีเลย สำรอง มีเครื่องสำรองให้ด้วย เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย บริการระดับ Exclusive ที่มาพร้อมคำแนะนำระดับมืออาชีพด้านมือถือ J9 Delivery J9 J9 ซื้อมือถือครั้งใดตรงไป <laughs> หรือโทรไป J9
โอ้โหทุกคนดูเสียงดิ กระหึ่มเลยนะครับผมแล้วก็ดังแล้วก็เบสออกดีดึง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 เลยฮะแล้วก็เวลาพูดนะครับผมกับไมโครโฟนก็เสียงแบบมี echo ให้นิดนึงนะฮะถือว่าใครที่เอาไปเปิดเพลงร้องคาราโอเกะเล่นอะไรกับเพื่อนเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะรุ่นนี้เนาะก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับผมก็มีโหมดให้ประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยแต่กติกาการแจกตัวนี้ครับง่ายมากครับง่ายยังไงเนี่ยทุกคนตอนนี้นะครับผู้ติดตามของช่อง J9 Channel ของเราครับกำลังจะครบ 10,000 Subscribe แล้วนั่นเองครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเลข 10,000 สักเท่าไหร่ครับผมชอบเลข 9,999 นะผมเป็นคนชอบเลข 9 ครับอย่างนี้ดีกว่าให้เพื่อนๆนะครับผมทำการกดติดตามช่อง J9 Channel ของเราครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับผมเข้ามานะครับผมส่องเรื่อยๆเนาะเข้ามาดูบ้างอะไรบ้างแวะเข้ามาชมได้นะฮะถ้าสมมติเพื่อนแวะเข้ามาชมปุ๊บแล้วผู้ติดตามของเราครบ 9,999 เมื่อไหร่นะทุกคนนะให้เพื่อนๆทำการกดแคปผู้ติดตามนะครับผมหน้าเพจของเราเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาโพสต์ที่หน้าเพจทาง Facebook ของเราได้นะครับซึ่งเราจะรู้ยังไงว่าเพจอยู่ตรงไหนนะทุกคนก็เพื่อนๆเนี่ยกดดูด้านล่างเลยนะครับผมนี่เนาะเพื่อนๆก็กดที่ลิงก์ตรงนั้นแล้วก็เข้าไปโพสต์หน้าเพจของเราครับใครที่เป็นคนโพสต์คนแรกนะครับผมโพสต์คนที่1นะครับคนนั้นรับไปเลยครับแล้วถามว่าเอ๊ะจะเก็บค่าจัดส่งด้วยไหมนะฮะผมบอกเลยครับว่าไม่ครับเราจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยครับเราจัดให้นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนาะเพราะว่า มันมีอยู่เครื่องเดียวเอาเป็นว่าใครที่เร็วสุดเอาไปเครื่องนั้นไปเลยนะครับทุกคนโอเคครับสุดท้ายนี้ทุกคนถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำเลยตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราแจกไวๆแจกเร็วๆนะครับทุกคนเพื่อนๆก็เชิญเพื่อนๆนะครับผมมากดติดตามเพจของเราให้ครบ 9,999 เร็วๆนั่นเองนะฮะเราจะได้แจกกันไวๆนั่นเองอย่าลืมเชิญเพื่อนๆมาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
J9 เรารับประกัน5 ปีรับประกัน 5 ปีเลยสำรอง มีเครื่องสำรองให้ด้วย เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย